I get for you? A drink? Some snacks? Or a little flames?
Put 'em on the news, put 'em on the news, put 'em on the news, put 'em on the news.
สวัสดีครับ ผม I'm Friday ชื่อไม่เท่แต่ช่างแม่งไปก่อนครับผม และนี่คือคลิปที่ สอง กับ Zenless Zone Zero หรือ ZZZ นั่นเองครับ ไอ้เหี้ยกูพูดหลายรอบเนี่ยสำหรับวันนี้ครับก็เป็นคลิปล่าสุดเลยนะครับ ตอนแรกผมก็จะลงคลิปเนี้ยเป็นที่ สี่ เลย แต่เอาเป็นว่าผมลงไอ้คลิปเนี้ยลงตอนนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวกระแสหายหมดนะครับ เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะครับ คือเดี๋ยวผมตามกระแสไม่ทันครับ คอนเทนต์หลักๆวันนี้ครับ เราจะเปิดร้านชีโทเปียนั่นเองครับชีโทเปียเนี่ยครับก็จะเป็นมินิเกมล่าสุดตอนนี้เลยนะทุกคนอ่าแต่ตอนนี้ครับมันก็จะเริ่มแบบหมดอีเวนต์นี้แล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะจบตอนไหน ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนมินิเกมนี้ครับเราต้องเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้านะครับ แต่เราจะเสิร์ฟอาหารลูกค้าอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องจัดให้มันพอดีให้เรียบร้อย แล้วเราต้องทำยังไงให้แบบหัวใจสองดวงเนี่ยให้เต็มตลอดนะครับ ไม่ได้มีแค่ช่วยเสิร์ฟอาหารอย่างเดียวนะ เราต้องแบบไปต่อสู้ monster อีก ตีมอนพวกอีเทอร์อีกครับผม ตีมอนไม่พอครับผม เราต้องไปแข่งกับลูซี่และกับไปเปอร์อีกครับ เอาเป็นว่าเราเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยต้องอัดหลายรอบแน่นอน ไปกันเลยครับทุกคน let's go quest ของเรานะครับ เราต้องไปไอ้เมืองนั้นใช่ไหมที่เป็นเมืองทะเลทรายนะครับ แต่วันนี้ก่อนจะไปนะครับ ผมขอไปคุยแต่ละตัวละครที่ผมได้มานะครับ แล้วก็เพื่อเอาความเชื่อใจนะครับ ครับผม อ่าคุยกับเจนโดก่อนแล้วกัน นี่ครับผมเจนโด โอ้ยหมา น้องหมา โอ้ยร้องทำไม หนูมองหมา เนี่ย หนูมองหมาของจริง ผมเป็นตากล้องนะครับ นี่ดูทุกคน โอ้สุดยอดมากนะครับ นี่ครับ ไอ้หนูนะฮะ โอ้โห น่ารักมากเลย ดูดิมีการทำท่าทางด้วยนะครับ ถ่ายน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคนดูแม่งเงียนกันไอ้สัตว์ ผู้จัดการน้อย เธอก็มาซื้อนิตยสารเหมือนกันเหรอ ฉันซื้อ Save the Day ฉบับใหม่ล่าสุดมาน่ะ มีกี่คนมาวันนี้ ไม่มีนะตอนนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคน ไปกันต่อเลยดีกว่านะ นี่ครับเปิดเลย ใช้งาน เอช ดี ดี อืม เปิดมาเลย ไหนดูดิเวลเท่าไหร่ เวลสี่สิบเอ้ย อันนี้ใช้ได้อยู่นะ เอานี้ดีกว่า เครื่องพ่นไฟกับนักรีวิวอาหารไปเลย ไหนดูดิมีตัวละครอะไรบ้าง มีแค่นี้เหรอวะ เออ มีแค่นี้แหละมั้ง ฟึง อืมจัดอะไรครับเนี่ย คือผมจะจัดให้มันแบบตามตัวแบบแต่ละด่านอะสมมติว่ามันต้องการน้ำแข็งกูว่าเอาน้ำแข็งใส่แม่งเลย สุดท้ายคือกูใส่ตัวพวกที่ถึกๆอะเอ้าไอ้เหี้ยมันก็ผ่านด้วยว่ะเพราะบางทีมันผมตีมันไม่เข้าไง คือ มันมีผมมีตัวหนึ่งไปเปอร์แต่ไปเปอร์ผมเนี่ย ยังไม่ได้ up เลยยังไม่ได้ปั้นเลยนะ เออนะครับไอ้เรื่อง combo ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กูลืมเลยมันต้องเบาเสียงเพราะว่า เพราะว่าคลิปสามคลิปที่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเสียงแม่งดังมากเสียงต่อสู้โคตรดังเลยมันจะไม่ได้ยินเสียงผม คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมก็ได้นะ เหมือนข้างหน้าจะมีคนไม่สิ แมงบูอยู่นี่หว่า อ่าไม่ทันไอ้เฮียแม่งไปก่อน ทุกคนได้ยินป่ะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทดสอบก่อนว่าคุณจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ยินก็เดี๋ยวอาจจะไปแก้ไขคลิปหน้าแล้วกัน แต่ไม่ใช่คลิปต่อไปอ่ะคุยกับแมงบูดิ ไหนมอนไว้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแม่งหลอกแม่งแม่งแหลกอยู่ เอาจริงมันก็แหลกตลอดแล้วทุกคน เราอย่าเล่นอัดมุมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวโดนไลโค้ดนะ เอออันนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงมันใช้ยังไงวะ ที่จะดูครั้งเดียวลืมเลย อืมเจโดมาแล้ว เอา เอาเฮ้ยมันไปไล่ตีมาไหมอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนึง ช่วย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 เดินหน้าต่อเถอะ เอาอีนี่ไงเมื่อกี้ มันกันได้นะทุกคน โอ้ยเชียวเว้ย นี่ไงมาละ อืมเดี๋ยวที่ชานะครับ เดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่ง มีค่าเอค่าอีเทอร์น้อยกันไหม ปาใส่เลยเจนโดเลย เป็นอะไรไม่รู้ชอบกดข้างขวา คุยดิ รอดแล้วเกือบจะเป็นอาหารของอีเทอร์แล้ว จบเกมตึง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 อันนี้ผมไม่ได้ใส่มา ก็ผมปิดดนตรีไว้ ใช่เบอร์เนต ครั้งนี้ถ้าพวกเธอยังหาคำอธิบายดีๆไม่ได้ ก็เตรียมดังในช่องของฉันได้เลย เชียช่องไหนวะ ช่อง I'm Friday อะกูตีอะไอ้สัสและเราจะได้เห็นดีกัน อีกอย่างฉันอุตส่าห์หวังดีจะนำทางให้พวกคุณก็ปฏิเสธกันเองอะแถมยังเข้าไปโฮโลแบบไม่มีแผนอะไรเลย ถ้าว่ากันจริงๆนะ ก็มาขอโทษเราไม่ได้หรือไง สองคนนั้นยิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่แล้ว ต่างฝ่ายต่างขับรถออกไปอย่างอารมณ์ดี อ๋อ ยังไงวะ อ๋อ กูไม่ได้อ่านเมื่อกี้ <laughs> ดูเหมือนฉัน สร้างปัญหาอีกแล้วล่ะ ผู้จัดการ ไม่ใช่ความผิดของเบอร์เนตซะหน่อยนะ ฉันจะคิดหาวิธีแก้เอง ถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วก็ในระหว่างทางที่พวกเขากลับมาเข้าเมือง ใจเย็นๆก่อนเบอร์เนต สบายใจได้เลยผู้จัดการ โอเค ตอนนี้เราได้เริ่มเปิดธุรกิจเลยแล้วกัน Let's go now อืม เปิดเลย คนนี้ต้องการความอร่อยสามนะทุกคน อ่ะ เอานี้ก่อนแล้วกัน ความอร่อยหก หกก่อนดีกว่าทุกคน โอเค ครบแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวเราค่อยแก้ทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้อะไร อาหารหลักคือคนอันนี้ใช่ไหม อ่า เราได้แล้วหนึ่ง อ่ะ โอเค เอาครบแล้วเหรอ โอ้ยได้แล้ว โอเค เรียบร้อย ไป เสิร์ฟอาหาร ปิ้ง เปิดธุรกิจได้แล้วทุกคน เบิร์นขึ้นขึ้นขึ้น เสียงคำรามที่คุ้นเคยดังขึ้น หน้าร้าน นอกร้านดี <laughs> เป็นการประกาศการมาถึงของเขี้ยวเหล็ก แน่นอนว่ารวมไปถึงคนที่อยู่ข้างหลังพวงมาลัยด้วย เหมือนกูพูดผิดเลยเมื่อกี้
よ、若店主。ここで飯食ったら駐車券はもらえるか？
ไม่ฮาเลย เอาน้องอะเนี่ย น้องไปเปอร์ คุณเจ้าของร้าน ถ้ากินข้าวที่นี่ จะได้ตั๋วจอดรถหรือเปล่า
こいつにニトロフューエルをロックで一杯。辛いけど、現実の話といこうぜ、若いの。おかげでここのオーナー、
เอ้ยบทพูดเยอะจังวะไอ้เหี้ย
つまり、
กูข้ามได้ไหมเนี่ย
シーザーが納得してなくて。
เดี๋ยวผมข้ามแล้วแต่โชคดีนี้เป็นอีเวนต์นะครับ ถ้าเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยผมข้ามไม่ได้เลย เพราะว่าบางสิ่งเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกัน หรือบางทีอยากจะเห็นโมเมนต์ แต่ละตัวละครมัน มันตลกหรือรั่วบ้างก็ประมาณนั้นแหละ เอาเป็นว่าบอสหมายถึงซีซ่าน่ะ เฮียนึกว่าบอสข้ามเลยแล้วกัน อืม ไอ้เหี้ย นึกว่าจะได้แบบเปิดธุรกิจแบบว่า แบบเสิร์ฟอาหารอะไรเมื่อกี้ โอ้ โอ้เสิร์ฟอาหารเลยอะ เหี้ยต้องไปต่อสู้อีกแล้วอะ ไป ไปต่อเลยแล้วกัน ซีซ่าเวลสี่เจ็ดเลย ที่เหลือสี่สิบ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มที่หลังแล้วกัน ตอนนี้เล่นดีกว่า เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ มาแล้วว้าว โอ้ใหญ่มากโอ้ใหญ่มากๆเลย โอ้ยกูน้ำแตกเลยไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโอเคคุยกับไปเปอร์กันแล้วกัน ใจโดฟ็อกซี่ข้างหน้าบีอีเทอร์กับกลไกที่ใช้จัดการอีเทอร์ที่อันตรายอยู่เต็มไปหมดเลย เดินทางก็ระวังด้วยล่ะ โอเคให้เป็นหน้าที่ของฉันเถอะไปเปอร์ก็ระวังด้วยนะอ่ะกูบอกมึงแล้วกัน คนที่ชนะเป็นฉันอยู่แล้ว เอาเฮียแตกเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ให้กูจัดการเวลานี้เหรอ โอ้ โอ้ยเฮียกูเจ็บโอ้ยเฮียแม่งได้สองตัวแล้วกูแพ้แน่นอน แค่ตีตัวหนึ่งกูก็แพ้แล้วอ่ะ
食らわない。
โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะตายเครื่องนี้มากกว่าวะ แม่งได้สามตัวแล้วไอ้เหี้ย มึงมาช่วยหรือมึงมาทำร้ายกูเนี่ยไอ้เหี้ย กูว่าไม่ใช่หน้าที่ของฉันนะหน้าที่ของมึงแหละ แต่หน้าที่ของกูเนี่ยต้องมาเหนื่อยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อีกแล้วอ่ะไอ้สัส กูจะตายเพราะไอ้นั่นมากกว่าวะ ไอ้เหี้ยมึงได้สิบตัวแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนมันมันแกล้งกูมากกว่าวะตรงนี้ เชี่ย เชี่ย comeback ชนะเว้ยชนะเว้ย แม่งทำอะไรวะ โอเคหลังจากนั้นก็ไปคุยกับไปเปอร์ ไปนักวิจารณ์อาหารแย่เหี้ย โอเคหลังจากนั้นเราก็ไปเปิดธุรกิจต่อนะ
チートピアは今日から営業再開だよ。
ลูกค้าสำคัญคนใหม่มาแล้ว ไหนวะเนี่ยเหรอไอ้คนนักวิจารณ์เมื่อกี้มันเนี่ย นี่ไงอืมโชว์ sigma เลยอืมกอดอกเหมือนมิสเตอร์บีเลยไอ้เหี้ย ต้องมี sigma ด้วย แต่ก็เอาเถอะ เห็นแก่การโปรโมทแบบมีสปอนเซอร์แล้วฉันก็จะลองดูหน่อยแล้วกัน โอเค คุณพี่โอเคคนนี้นักรีวิวอาหารเขาต้องการข้าวผัดสนธยานะฮะหนึ่งที่ ใช่ปะวะ ก็ได้แล้วใช่ปะเนี่ยที่เหลือเราก็ใส่เอง อ่ะกูให้จัดจานใหญ่ แก้วน้ำ เรียบร้อยจบ อันนี้ต้องการเมนูประจำวันโอเคเขามีแล้ว อ่ะเอานี้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะได้แล้วหนึ่งอ่ะ เรียบร้อย อ่ะอันหนึ่งพอ นี่ไหม โอเคเรียบร้อยจบ น่ากลัวเกินไปแล้วนี่มันกินได้จริงๆเหรอเนี่ย ก่อนที่จะรวบรวมความกล้าเพื่อกินเข้าไป ประสาทสัมผัสทางการมองเห็นก็จู่โจมซะแล้ว แต่ว่าพอรวบรวมความกล้าแล้วก็กินเข้าไปได้สักพักก็รู้สึกว่ารสชาติที่แปลกประหลาดได้กลบความกลัวเอาไว้เป็นรสชาติที่ไม่เหมือนใครเลย จบ เรียบร้อยได้แล้วอันหนึ่ง
今日は天気がいいね。チートピアの景気もこれくらい良くなってほしいもんだ。
อัปเกรดเลยน้อง
チートピアは営業中だよ。
กูดูเหนื่อยให้ว่าคลิปนี้
これなら明日も営業を続けられそうさ。
ปลดล็อกเมนูใหม่โอเค รายการที่ต้องทำโอเคครับผมเดี๋ยวรับของก่อน เอาจริงนะถ้าตัดทั้งหมดอะคือแม่งน้อยชิบหายแล้ว เอาจริงนะทุกคนเอาว่าเป็น part สองแล้ว